พระเอกนพรัตน์ ไม้หอม
วัยรุ่นนะเนี่ย
พี่หวานน้อยไปหน่อย พี่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้ จางร่างกายเหมือนคนใจดำ
อะไรตูน
โอ้ดวงใจ รักง่ายทายเท พอเซแล้วเจ้าก็ซ้ำ สุดเจ็บ ใจถึงยามยากจน เกลียดคนจูบซ้ำ
ขอบคุณแม่แดงครับ
ขอบคุณแม่แดงครับ
รอ
ขอบพระคุณครับ
จูบ เขาหวานซึ้งตรึงแก้ม แม่เดือนแรมน้องเอียงแก้ม
ขอบพระคุณพี่อีทด้วยนะครับ
ลืมแล้วรอยลักแรกแหลกลม ก่อนจากลา
ขอบคุณครับ
น้องควรฆ่าทิ้ง
ขอบพระคุณแม่ติ๋วระวัง
จ่อยิงเสียให้สิ้นรม
ขอบคุณนะครับ
หรือดาบคม เงื้อฟันให้จม ยังดี วันนี้นะ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดครับ
แฟนคลับศิลปินทุกท่านนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับคุณหนูรักแท้นะครับแล้วก็
ครับผม
มาลัยหนึ่งร้อยพวงจากพี่สาวที่ใจดีครับมอบให้กับพระเอกนพรัตน์
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ไม้หอม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แปงช่วยหน่อย
ครับครับพ่อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับพ่อ
ไม่ต้องห่วงครับพ่อ
เดี๋ยวผมถือให้พ่อ
มึงลูกใครเนี่ย
เฮ้ยอย่าเสือก
อย่าไปยุ่งกับเขาดิ
ไปยืนไกลๆพ่อกูร้องอยู่
ชิปหายแล้ว ลูกทุกบ้านแม่งแปรพัก
พ่อครับ
ขอบคุณคร
ไปครับ
ับ
พ่อครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์เบญจวรรณไกรสวัสดิ์ครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
ผม
ผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์เบญจวรรณ
สวัสดีอาจารย์เบญจวรรณครับ
พี่นี่มันคงต่อย
ชีวิตนี้ไม่เจอสีม่วงมานานมากแล้วนะ
เหรอ
โอ้ไม่คอยพี่ก็ไม่ว่า จางลางลางสัญญาชาวดิน
มั่วแล้วเอา พี่จอนเงินพี่จอนเงิน
พี่
อ่ะมา
เฮ้ยมาเฮ้ย
จนเงิน
เอาให้เอาเข้าแถวเว้ยพวกเรา
เฮ้ย
มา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 
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกกู
มา
พวกเราไหม
นี้
เรียกใคร
พวกมึงเนี่ยโอ้โห
คนมีเขาก
อะไร
ขอบคุณครับ
็ไปกิน
พวกมึงนี่ตื่นเต้นกันเหลือเกินนะ
เออมึงอย่าไปตื่นเต้นนี่
เออ ทำงานเป็นทีมครับ
น้องจากดิน
ขอบคุณครับ
เห็นดินยากจน
มาทางโจแล้วล่ะ
เกลียดคนที่จูบหวานหวาน
ตบมือดังสักครั้งเถอะครับ
ตบมือหน่อยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม